เย็นวันศุกร์ครับสวัสดีนะนักตกปลานะครับวันนี้อยู่กันที่ลพบุรี บริเวณคลองบางลี่ครับเลิกงาน เย็นพอมีเวลา2 ชั่วโมงมาเทสหมายดูครับตรงนี้ คลองไม่กว้างมากครับอยู่หลังประตูส่งน้ำบางลี่ เขาบอกว่าพอมีตัวเข้าเหมือนกัน ลองมาเทสกันดูครับเผื่อว่า ปลาเข้าดีเราจะได้ มาซ้ำอีก โอเคครับไปลุ้นกัน เสือหมง ตัวแรก10 นาทีไม่ถึง ดึงไป2 ไม้แล้ว เป็นปลาเล็กครับ ก็น่าจะสัก10 นาทีเนี่ยโดนดึงไป2 ครั้งแล้วครับ ได้มั่งไม่ได้มั่ง รอลุ้นตัวใหญ่อยู่ เฝ้ากันต่อครับ แล้วเข้าอยู่หลุมเดียวอยู่ เป็นตัวใหญ่ สวนไหม สวนไหม
ลองก็ได้พี่นะ
ไซส์เหมือนกันนะเนี่ย แดง เห็นไซส์ปลาแล้ว ฮะเก็บ ปลาเล็กก็ เข้ารับแขกเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอช่วงเย็นๆช่วงใกล้ค่ำครับ ดูว่าจะมีปลาใหญ่ดึงไหม แต่ก็เป็นหมายที่น่าเฝ้าหมายหนึ่งครับนั่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่ก็ มีดึงเรื่อยๆครับ ปลาใหญ่ก็ยังพอมีขึ้นให้เห็นครับแต่ยังไม่ดึง ลุ้นกันต่อไปครับ
เอาเลย
มันยุ่มยุ่มที่ต้องจะมา
ผมว่ากินวะพี่
นะ
ผมว่ากินวะ
มันยุ่มยุ่มที่ต้องจะมา
เอานมใหญ่เลยเอา
โอ้ตัว น่าจะมีแต่เพ้นๆแบบเนี้ย
โอ้กำลังสวยพี่
ถ้าจะมานั่งเล่นแบบไม่คิดอะไร มากนะครับ ผมว่าหมายเนี้ยโอเคเลย ปลาเล็กเข้าเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องรอดูช่วงเย็นใกล้มืดครับว่าเราวันนี้เราจะโดนปลาไซส์ไหม ปลาเล็กๆก็2 นิ้ว 3 นิ้วรับแขกอยู่เรื่อยๆครับ ไปครับลุ้นต่อ มีแต่แบบนี้ครับเจ้าของเบ็ดเขาไม่อยู่ไปเอาคันเบ็ดเพิ่มเลย วัดแทนก็มีแต่น้องๆไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับมารับแขกเดี๋ยวจะลอง เปลี่ยนเบ็ดใหญ่แล้วก็ใส่ขนมปังไปสักคัน เผื่อมีสวายครับลองลุ้นดู อีกหนึ่งแต้มฮะไซส์ไม่ต้องลุ้นแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าไซส์เป็นไง อย่างนี้ไปทำอะไรได้หมง
ใส่เกลือทอดครับ แดดเดียว
แดดเดียวน่าจะครึ่งแดดพอ พี่หมงเขาสายปลาเก็ตอยู่แล้ว เดี๋ยวทอดเผื่อสองตัวนะ
ครับ จัดไปพี่
กินเรื่อยๆครับหมายนี้ขนาดมาแป๊บเดียวมีเวลาช่วงเย็นหน่อยเดี๋ยวก็ยังเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆไม่ต้องรอนานเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนขนมปังลงครับเผื่อลุ้นปลาใหญ่สักไม้หนึ่ง ก่อนหมดเวลา เพิ่งลงนะคันนี้เอาแล้ว เพิ่งลงไม่ถึงนาที ไซส์ไม่ต้องลุ้นนะ <laughs> ยังไม่เจอไซส์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงได้เลยหมายนี้ เป็นไงพี่หมง
ไม่ใช่เลยนี่
ตะเพียน
หมดเลย
มันต้องเป็นปลาครึ่งแดดใช่ไหม
ใช่พี่ จะครึ่งแดดพอ
ผุแน่ถ้าต้มเต็มแดดอะ นี่เหยื่อเพิ่งลงน้ำไม่ถึงนาที เขียวซ่าสักอย่าง
เขียวเข้าไป รู้เรื่องอะพี่
ไปเราจะเจอไซโลไหมเนี่ยวันนี้
ต้องลุ้นพี่ต้องลุ้น
ดูกันต่อครับ กัดกินถี่แล้วเกิน
มีไซส์แน่เลย
เสียงตีนต้นหน่อยเดียว ไม่มีหรอก หมดแรงเถียงแล้ว ฟันเหยื่อตายเลยแล้วกินเนี้ย เอ้า อะไรวะ ผมเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดตัวใหญ่ลงไปครับหวังจะเจอปลาใหญ่เลยวัดไม่ติดไปสอง สงสัยต้องใส่เบ็ดเล็กแล้วเก็บปลาเล็กเหมือนเดิมนะครับ ไปครับผูกเบ็ดลุ้นกันต่อ มีรุ่นนี้แล้วมีเถียงนิดๆโอ้โหไซส์เดิม แก๊งเดิมของเขา
ไม่หนีเลย
เอาขนุนกินหมงถือให้ด้วยถือกล้องต่อเลยไปดูเลย
เดี๋ยววางก่อน
ยังไงวะเฮ้ย
เอากินนะพี่กิน
เฮ้ยมีเถียงวะ เถียงหน่อย
มาแล้วมาแล้วแต่เอก
ไซส์เดียวกันเลย ใหญ่กว่า
กำลังสวย
อันเนี้ยแดดเดียวได้ไม่ผุ
ไม่ผูก เก็บไม่ทันเลยครับมาเรื่อยๆนี่ไซส์ขนาดนี้พอ
เก็บไม่ทันจริงๆครับหมานี่นั่นกินอีกแล้ว ปล่อยดึงไว้ก่อน แต่ว่าเป็นปลาไซส์น่ารักน่ารักครับปลาไซส์ปลาแดด ถ้าอยู่ใกล้มาลองได้ครับตรงนี้เดี๋ยวผมวัดปลาก่อนครับ ใหญ่ที่สุดของทริปนี้ครับ ตัวนี้นี่ trophy แห่งปีเลย ต้องขยาย 30,000 เท่า จะมาน่ากินเนาะแสดงว่าเหยื่อเราอร่อยใช่ไหม
อร่อย แสนอร่อยพี่
เปลี่ยนเหยื่อปุ๊บเอาปั๊บเอ้ยดูมันจะมีเถียงนะตัวนี้นะ
พี่ ติดของพี่เหรอวะ
ไปเอาเก็บก่อนไม่ต้องซีเรียส แม่รอบเย็นนะไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่ เรียบร้อย อู้สวยงาม มาแล้วจ่าเอก
เย็นรู้เรื่อง ไหลซะเหลือเกินช่วงเย็น น่าจะไซส์เดิมอ่ะ โอ้โห เรือตะเพียนไซส์ดี
มาแล้วพี่
ใส่กระเทียม3 โลนะนี่นะ อันนี้ไม่แดดอันนี้กระเทียมนะ
เยี่ยมเลยพี่ กำลังสวย
นั่งกันมาสักชั่วโมงกว่าได้ครับได้มาก็ประมาณ10 กว่าตัวถือว่า กินเรื่อยๆครับ เพลินเลยแหละ ถ้าไม่คิดมากเรื่องไซส์ปลานะครับเป็นหมายที่น่านั่งอีกหมายหนึ่ง เป็นไงพี่หมงมาเนี้ย
หมานอยู่ครับ
คิดว่าเราจะมีภาค2ไหมตรงนี้
คิดว่าต้องมี ต้องมาทำภาคสอง
วันนี้2 ชั่วโมงยังไม่จุใจนะ
ยังไม่ครับนะเริ่มกินอีกแล้ว
ต้องมี แบบเต็มวันสักทริปหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เฝ้าตรงนี้เลย นี่ก็สมควรแก่เวลามั้งเนาะ
ใช่ เดี๋ยวยุงเริ่มหาม
เดี๋ยวยุงมันจะหามเราซะ ก็ อย่างที่บอกครับวันนี้มีเวลาน้อยเลิกงานก็มาประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆ นี่แสงก็กำลังจะหมดแล้วครับ เราก็ต้องรีบกลับก่อนที่ยุงจะหามเรา เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กลับแล้วครับสวัสดีครับผม